TruePlookpanya ตลอดสัปดาห์นี้จะชวนคนรักหนังสือไปรู้จักกับอาชีพช่างซ่อมหนังสือ ผู้ที่ทำให้สิ่งที่เป็นเหมือนเพื่อนของเรากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ในรายการอาชีพนอกกระแส
ใช้เวลา ที่เราว่างอ่ะเราชอบทำอะไรก็ทำอย่างนั้นมันจะเป็นงานจริงๆนะ
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม แม้จะเป็นเพลงที่ไม่มีคำฮิตติดตลาด แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ใครหลายคนรู้จักและรักเธอคนนี้ เจี๊ยบวัฒนา มาร่วมค้นหาเสียงแห่งความสุขของเธอไปด้วยกัน ในเดซิเบลแห่งความสุข
พอรู้ทุกข์ปุ๊บมันรู้อะไรเยอะมันฉลาดขึ้นคนเราฉลาดขึ้นจากความทุกข์ไม่ใช่ความสุข
ฮอกกี้น้ำแข็ง กีฬาที่ต้องใช้ความแข็งแรงและรวดเร็วบนพื้นน้ำแข็ง ไปทำความรู้จักกับนักกีฬาเยาวชนทีม แคนสตาร์เรนเจอร์สและกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งให้มากขึ้นใน The Rookies ทางช้างเผือก พี่อาร์มและพี่ทรายจะนำสิ่งเหล่านี้มาทำอะไรกัน ทั้งเชอรี่น่ากิน root beer แก้วโต ต้นไม้ที่หน้าตาไม่คุ้น แล้วยังมียาพวกนี้อีก ทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกันยังไง มาช่วยน้องเกรซหาคำตอบได้ใน Mega Mind คิดการใหญ่ ถ้าพูดถึงแนวเพลง Bluegrass หลายคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเคยดูหนังคาวบอยแล้วก็จะได้ยินซาวด์แทร็กในหนัง นั่นแหละคือแนวดนตรี Bluegrass พี่ๆวง Blue Mountain Boys จะพาน้องๆไปหลงเสน่ห์แนวเพลงคันทรีอเมริกันนี้ให้มากยิ่งขึ้นในโสตศึกษา School of Music งานนิทรรศการใหญ่ๆ หรือการจัดแสดงสินค้าออกบูธต่างๆ แม้กระทั่งงานคอนเสิร์ต นอกจากจะต้องเล่าเรื่องราวแล้ว ยังต้องสร้างความทรงจำให้กับผู้เข้าชมอีกด้วย อาชีพนักออกแบบนิทรรศการจะมีความสนุกและน่าสนใจอย่างไร ร่วมค้นหาคำตอบไปกับพันธวิทย์ละวะเรืองโชติใน I Am
งานของเราเนี่ยจะเป็นการเหมือนสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนที่เข้ามาในงาน
เพราะคำว่าทุกข์ทำให้ได้เข้าใจถึงคำว่าธรรมะ คุณพันสิริสิริเวชพันธ์จะมาแนะนำหนุ่มท็อปณัฐพลให้ได้สัมผัสกับธรรมะและการฝึกสติปัฏฐานสี่จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันได้ในพุทธบริษัท
ธรรมะกับปฏิบัติธรรม จุดศูนย์รวมแล้วอยู่ที่ชีวิตประจำวัน
และอัปเดตข่าวสารได้ทาง facebook.com/trueplookpanya Channel พบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันทาง True ปลูกปัญญาโทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม